สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ DK อะไหล่แต่งครับ วันนี้นะครับเราจะมาอธิบายนะครับเรื่องชุดชามนะครับ เพราะว่ามี คำถามจากทางบ้านเข้ามาเยอะนะครับว่า ชุดมีโอเนี่ยชุดชามมีโอเนี่ยมันใส่กับฟีโน่ตัวนั้นตัวนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแต่ละชุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นของมีโอฟีโน่แล้วก็นูโวหนึ่งร้อยสิบห้านะครับรุ่นคาบูนะครับ วิธีสังเกตนะครับ ตัวชามนะครับจะเป็นรหัส ห้า วี วี นะครับ หรือจะเป็นรหัส สี่ ดี โอ นะครับ ตัวนี้จะสำหรับใส่กับ มีโอรุ่นคาบูนะครับ ส่วนชามเม็ดนะครับ จะมีสองแบบนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับถาม จะมีแบบมีใบพัดนะครับ ก็คืออย่างเงี้ย แล้วก็แบบไล่เบานะครับ ก็คือจะไม่มีใบพัดนะครับ แล้วก็ความแตกต่างของสองแบบนี้นะครับ ออยู่ที่อัตราเร่งนะครับ แบบไม่มีใบพัด เบากว่าแน่นอนนะครับ ว่าอัตราเร่งต้องดีกว่า แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยกับความร้อนนะครับ ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่มีใบพัดในการระบายความร้อนนะครับ ต่างกันเรื่องน้ำหนักนะครับ แล้วก็อัตราเร่งครับ แบบนี้จะดีกว่า ต่อมานะครับจะเป็น ชุดชามนะครับของ มีโอ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับ ฟีโน่ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ แล้วก็ Yamaha ที ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับ รหัสชามนะครับ จะเป็น ห้าสี่ เอส นะครับ ตัวนี้จะใส่เฉพาะ สามรุ่นที่ผมกล่าวมานะครับ รุ่นคาบูใส่ไม่ได้นะครับ ส่วนเม็ดนะครับจะใช้ตัวเดียวกันกับรุ่นคาบูนะครับ สามารถใส่กันได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นของ มีโอ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า นะครับ รหัสของชามตัวนี้นะครับจะเป็น สามสาม เอส นะครับ หรือว่า หนึ่ง พี เอ็น นะครับ สำหรับใส่ มีโอ หนึ่งร้อยสิบห้า เอ้ยขออภัยครับ มีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีโอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ใช้ชามตัวเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะไม่ค่อยไล่เบานะครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันหนักอยู่แล้ว ความร้อนสะสมมันสูงอยู่แล้ว ผมก็จะไม่ไล่เบานะครับ ให้สามารถใช้งานได้ทุกวัน แล้วก็การสึกหรอน้อยที่สุดนะครับ ส่วน